สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาเที่ยวที่ตลาดสถานีรถไฟพิษณุโลก เป็นตลาดตอนเย็นตอนกลางคืนนะคะ ทุกคนของขายเยอะมากๆเลยมีทุกสิ่งทุกอย่างและราคาก็ไม่แพงด้วยค่ะ วันนี้นะคะ คนเดินเยอะมากๆเลยทุกคนแม่ค้าแม่ขายก็ขายของกันดิบขายของกันดีจริงๆบอกได้เลยว่าใครมาอยู่จังหวัดพิษณุโลกไม่มีทางอดตายทุกคนเพราะนอกจากของกินจะอร่อยแล้วนะคะ
บอก เพราะ
ยังอยากราคาถูกด้วยเขาจะเปิดร้านตั้งแต่เย็นนะคะ
เขา
ทุกคนจนถึงประมาณ 3-4 ทุ่มค่ะ แล้วเขาก็ปิดนะคะ ทุกคนแต่เป็นตลาดที่คนซื้อเยอะมากๆเลยค่ะ บอกไว้เลยไม่ใช่เฉพาะวันนี้นะคะ
ไม่
ที่คนเยอะค่ะ คนเยอะทุกวันค่ะทุกคนและขายกันดิบขายกันดีจริงๆคนต่างจังหวัดถ้ามาพิษณุโลกต้องบอกเลยว่าของจังหวัดพิษณุโลกไม่ว่าจะเป็นของกินต่างๆนะคะ
คน
ทุกคนอร่อยและราคาถูกมากๆนี้แอดก็เดินทางมาเที่ยวที่นี่โดยเฉพาะเลยค่ะทุกคนจอดรถปุ๊บนี่ก็จะต้องเดินมาหาของกินแล้วค่ะว่าจะกินอะไรดีค่ะวันนี้ของในตลาดสถานีรถไฟแห่งนี้นะคะ
วัน ของ
ทุกคนของกินเยอะจริงๆค่ะ และเป็นใจกลางเมืองจังหวัดพิษณุโลกของเราด้วยและของกินนอกจากตรงนี้แล้วนะคะ
และ
ก็ยังมีที่อื่นอยู่ค่ะ แต่ก็ไม่เยอะเท่าที่บริเวณสถานีรถไฟแห่งนี้ค่ะทุกคนสังเกตได้เลยค่ะ
สั่ง
แต่ละร้านนี่คนก็ลุมซื้อกันเลยนะคะ เพราะว่าของกินของใช้ของเขานี่มีทุกอย่างจริงๆค่ะทุกคนค่ะแม่ค้าช่วงนี้ก็ยิ้มกันแก้มปริเลยค่ะทุกคน
พอ
เพราะว่าฝนไม่ตกนั่นเองช่วงนี้ฝากกดติดตามพิพิธภัณฑ์ผู้พันไก่สะสมของโบราณพิษณุโลกของเราด้วยนะคะ
ฝาก
พิพิธภัณฑ์ของเราเปิดให้เข้าชมฟรีเข้าสู่ปีที่ 8 มีของโบราณให้ชมนับหมื่นชิ้น อยู่บริเวณสี่แยกวัดคูหาสวรรค์หรือจุดสังเกตง่ายคือสี่แยกที่มีกำแพงเมืองใหญ่ๆและมีหมวกใบใหญ่ๆอยู่บนกำแพงเมือง อยู่ห่างบริเวณวัดหลวงพ่อชินราชเพียง 500 เมตรเท่านั้น ยินดีต้อนรับทุกท่านวันเสาร์นะคะ แล้วเจอกันค่ะ